สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาปล่อยปลาเหมือนทุกวันเลยนะคะ แต่วันนี้ได้ปลาไหลนะคะ ได้ปลาไหลมาปล่อยกันนะคะ วันนี้ก็มาปล่อยที่สระนะคะ ก็ต้องมาหาสถานที่ปล่อยนะคะ เพื่อให้ปลาไหลนั้นได้มีที่มีดินนะคะ ถ้าถ้าไปปล่อยตามคลองเหมือนกับคลองซีเมนต์ที่ตะปล่อยทุกวันทุกวันนะคะ ปลาไหลก็ต้องหาดินให้ปลาไหลอยู่นะคะ แล้วก็เลยเปลี่ยนสถานที่นะคะ มาที่บ่อนะคะ บ่อนี้ก็จะมีทั้งปลาดุกปลา ปลาดุกปลานิลนะคะ เต็มบ่อไปหมดเลยค่ะ เป็นบ่อธรรมชาติ แต่ก็เป็นบ่อเลี้ยงนะคะ แต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ก็มีมีการให้อาหารมั่งเหมือนกันนะคะ น้ำก็เลยนะคะ ถ้ามาปล่อยที่บ่อนะคะ เป็นนี่ปล่อยเป็นปลาไหลนะคะ ธรรมดาถ้าปล่อยปลาดุก หรือว่าปล่อยปลานิลนะคะ เราก็มาปล่อยบ่อนี้ได้นะคะ แต่ว่าปล่อยแล้วนะคะ เราก็ต้องให้อาหารด้วยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มให้อาหารแล้วนะคะ เอาเตรียมอาหารมาให้ด้วยนะคะ ให้ปลาดุกก็ปลานิลนะคะ ในบ่อนี้มีทั้งปลาดุกปลานิลนะคะ มีปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ น้ำก็เอาอาหารมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็ให้อาหารนกมั่งนะคะ เออ มีนกด้วยนะ มีนกมาแล้วนะคะ ก็ให้อาหารปลา ก็มีนกพิราบนะคะ ก็วันนี้ก็ครบวงจรหมดเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้ก็ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขนะคะ คิดสิ่งไหนทำอะไรนะคะ ก็ให้ทุกๆคนสมดังใจปรารถนาทุกๆประการนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สุขสดชื่นสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย